สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทำงานไม่มีวันหยุดเลี้ยงลูกทั้ง4คน เพียงลำพัง เอ๋ ปิยะดา ทำงานไม่พัก เลี้ยงลูกทั้ง4คน เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับนักแสดงอาวุโสมากความสามารถอย่างเอ๋ ปิยะดา เจ้าตัวได้โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานหลายปี มีผลงานมากมาย ด้วยรูปร่างหน้าตาและฝีมือการแสดงที่ไม่เป็นสองรองใคร ทำให้กลายเป็นที่รู้จักและเป็นขวัญใจของแฟนละครหลายคน แม้ว่าเจ้าตัวจะหายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปนาน แท้จริงแล้วยังรับงานละครอยู่เหมือนเดิม แต่พอไม่มีงานเข้ามา จึงหันมาทำขนมส่งตามร้านกาแฟ เพื่อเป็นรายได้เพิ่มเติมให้กับตัวเองและครอบครัว เป็นสิ่งที่เจ้าตัวชื่นชอบอยู่แล้ว มีความสุขที่ได้ทำ รวมไปถึงชอบลองทำอะไรใหม่ๆ อยู่แล้วด้วย ด้านชีวิตส่วนตัว หลายคนคงยังไม่รู้ว่าเคยผ่านการใช้ชีวิตคู่มาแล้ว หลังจากความรักไม่ราบรื่น อย่างที่เคยคิดเอาไว้ จึงได้แยกทางกันไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเอง ทั้งคู่มีลูกแล้วด้วยกัน4คน เจ้าตัวขอเป็นคนเลี้ยงดูลูกเพียงคนเดียว กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเต็มตัว แต่ถึงอย่างนั้นอดีตสามีก็ยังคงแวะเวียนมาหาบ้าง ไม่ได้หายไปเลยทีเดียว มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และยังบอกอีกว่ารู้สึกโชคดีที่ตัวเองได้ดูแลลูกๆ ตั้งแต่เล็กจนโต ทำให้ภาคภูมิใจอยู่ตลอด โดยชีวิตของเธอนั้นลงตัวและมีความสุขมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ